ผมเลยอิจฉาคนสมุทรปราการแพรกษาที่มีหมู่บ้านทำบ้านเดี่ยวได้น่าอยู่ขนาดนี้ มากไปกว่านั้นคือเป็นบ้านตกแต่งพร้อมเข้าอยู่เลย และที่นี่ก็คือสราญสิริศรีนครินทร์แพรกษานะครับ โอ้โห สวยจริงดูดิ หลังที่จะพาไปดูคือใหญ่ที่สุดเลย ชื่อแบบบ้านมูเก้นะครับสี่ห้องนอน สี่ ห้องน้ำและจอดรถได้ สอง คัน แถมลานจอดรถเนี่ยเขาก็built-in ตู้เก็บของมาให้เรียบร้อย บรรยากาศด้านในบ้านกว้างมาก ได้ความโปร่งโล่งจากการดีไซน์พื้นที่ living และก็ dining ให้เชื่อมถึงกัน ต่อมาก็จะเป็นโซนครัวนะครับ ซึ่งมาพร้อมกับพื้นที่วางเครื่องซักผ้าและเชื่อมต่อไปหลังบ้าน ยังไม่พอนะครับ ชั้นหนึ่งเขายังมีห้องนอนสำหรับผู้สูงอายุ และห้องน้ำมาให้อีกหนึ่งห้อง แล้วพอขึ้นมาชั้น สอง ก็จะเจอกับมุมอเนกประสงค์นะครับ ถัดมาก็จะเป็น master bedroom ขนาดใหญ่ที่มี walk in closet มาให้ในตัว สามารถแบ่งสัดส่วนพื้นที่การใช้งานในห้องได้เลย และยังมีอีก สอง ห้องนอนที่มาพร้อมกับห้องน้ำในตัวทุกห้องครับมา และอีกแบบบ้านก็จะเป็นไอวี่นะครับ หลังนี้ก็จะมี สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำและ สอง ที่จอดรถ ข้อดีของโครงการนี้นะครับคือเขาออกแบบบานช่องแสงมาได้กว้างมากๆทำให้บ้านดูโปร่งโล่ง ส่วนชั้น สอง ก็จะมี master bedroom ขนาดใหญ่ และอีก สอง ห้องนอนแยก ที่ห้องหนึ่งจะทำเป็นห้องนั่งเล่นแบบนี้นะครับผม มาต่อที่ส่วนกลางนะครับก็จะพบกับสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ คือสามารถ take view lake ได้ทั้งหมู่บ้านนะด้านในยังมีพื้นที่นั่งเล่นและฟิตเนสมาให้พร้อมเลย และยังมีสวนสาธารณะขนาดใหญ่ให้เราได้ใช้แบบเต็มที่เลยดูดี ซื้อของเข้าบ้านก็สะดวกนะครับเพราะใกล้ทั้งโรบินสันบิ๊กซีโลตัสและแมคโคร เดินทางก็สะดวกใกล้ BTS สถานีแพรกษาเพียง สองจุดสาม กิโลเมตร และเขามีแค่ สอง ยูนิตสุดท้ายเท่านั้นนะครับ ราคาจะอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสี่ ถึง สิบสี่จุดเก้า ล้านบาท อ่ะ ใครชอบนะก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมบ้านก่อนได้เลยนะครับ